โอเคครับ ผู้จูงหมายเลขสิบอ่าโคชื่อ มิสเตอร์ดันเต้เจ็ดเจ็ดเจ็ด จาก เจมแลนด์ฟิตติ้งจังหวัดลพบุรี ผู้จูงหมายเลขสิบหนึ่งโคชื่อมิสเตอร์อาร์เอพัท เอเคอร์หนึ่งแปดทับหนึ่งอาร์เอพัทฟาร์มจังหวัดกาญจนบุรีกลุ่มบาวันตอนตก breeder
Again, I do feel I'm judging these animals quick, but it's just because we do have a long day ahead, but it's it's easy when I see them. And so I am gonna go with a bull that you look at his muscle patterns, and he is the deeper bull. He's the bull that's got the longest. He's, he's just the more powerful bull out of the two.
ครับอ่าซึ่งอ่าก่อนที่ท่านจะได้อธิบายเรื่องตัววัวเนี่ยนะครับท่านบอกว่านะครับในการตัดสินได้มีจำนวน division ที่มากขึ้นเนี่ยนะครับการที่ให้เดินหลายรอบหรือการอธิบายนะครับอ่าในรายละเอียดเนี่ยจะใช้เวลามากๆนะครับวันนี้ท่านก็เลยนะครับตัดสินด้วยในสิ่งที่ท่านเห็นนะครับ อย่างที่หนึ่งตัวนี้นะครับท่านก็มองว่าโคตัวนี้นะครับพลังโดยรวมนะลักษณะโครงสร้างมัดกล้ามเนื้อนะการออกของมัดกล้ามเนื้อแสดงออกมาได้ดีกว่านะครับ
The second bull, again, you appreciate his big breed character, his good angle to his sheet. He just does not have the power you can see on his hind quarters or even through the middle as the bull in the first place.
ครับอ่าส่วนที่สองนะครับลักษณะประจำพันธุ์แสดงออกมาได้ดีนะครับ แต่พลังโดยรวมนะครับอ่าช่วงอ่าการบรรจุมัดกล้ามเนื้อช่วงการบรรจุกลางลำตัวนะครับอ่าอาจจะยังเสียเปรียบอยู่แต่ว่านะครับลักษณะแนวใต้ท้ององศาลึงทำได้ดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็กรรมการก็ชี้ขาดผู้จูงหมายเลขสิบหนึ่งนะครับอ่าเป็น class winner ต่อไปครับก็จะเป็นการชิงหาตำแหน่ง